สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินผัดเห็ดนางรมใหญ่นะจ๊ะเนาะ น้ำมันสิล้น จินว่ายกถ้วยแล้ว ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปกินกันเลย เห็ดนางรมใหญ่จินไปแมคโครเนาะ ผักก็มีเบบี้คอสนะจ๊ะนี่ เบบี้คอสกรอบๆ สวยๆ เลย มา กินกันเลยจ้า เห็ดนางรมกรุบๆ เลย อ่ะ มาแซ่บๆ เลยวันนี้ กินง่ายๆ นี่แหละ นึกอยากนะจ๊ะ มันดอกใหญ่ๆ มันกรุบๆ ดีไหม ผัดน้ำมันหอย เอาไปแบบว่า ไปย่างหมูกระทะก็อร่อย เห็นปะ จินสิผัดแบบมีน้ำนิดนึงนะจ๊ะเนาะ จินอยากซดน้ำ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆ เลยวันนี้ ผักมีแตงกับเบบี้คอส กรุบๆ ผักกาดขาวกับเบบี้คอส กินกับข้าวสวย สุดยอดเลยพี่น้อง บ่เหนียว เห็ดนางรมไม่เหนียวนะ กรุบๆ ดิ แซ่บมาก หมูกระทะเนี่ยเอาไปย่าง สุกี้ คือแซ่บนะพี่น้อง ที่จริงมันดอกใหญ่ จินตัดตัดเนาะจ้ะ จินตัดตัดตัดให้มันสั้น กรุบกรุบเลย จินซื้อมา 1 กิโลนะจ๊ะ 75 บาท ในแมคโครจ้ะ เจียวกระเทียมให้มันหอม แล้วก็ผัดเห็ดเนาะจ้ะนะ หอม มันจะหอมกระเทียมเจียวนำ จินจิผัดแบบว่าให้มันมีน้ำนำ กรุบกรุบ โอ้ แซ่บครับ เห็ดนางรมหลวง เห็ดนางรมหลวงใหญ่ โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง กรุบๆ เลย ซดไปเลย ผักเบบี้คอสก็กรอบ กินกับส้มตำ แซ่บพี่น้อง กรุบๆ ดี เห็ดจานหนึ่งอะ เหลือน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินผัดเห็ดนางรมหลวงเนาะจ้ะ นางรมใหญ่ จินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย